ก็ตีกลับขึ้นมาในตอนนี้ยืนที่บริเวณพันสี่
ก็เหมือนที่เราคุยเมื่อตอนกลางวันนะว่าก็ต้องซื้อไปมันเป็น
ค่ะ
rebound นะฮะ
ค่ะ
ตอน rebound มันก็ต้อง rebound แบบแรงๆนะครับ
ค่ะ
มันจะสามสิบจุดสามสี่วันอย่างเงี้ยนะครับ มันจะ rebound แรงมากถ้ามันเป็นขาลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเรารู้ว่าเราซื้อหุ้นอะไรก็ได้ซื้อมาเพื่อขายนะครับแล้วหุ้นที่มันจะขึ้นได้ดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นที่มันลงมาเยอะๆนะฮะส่วนหุ้นที่มันไม่ได้ลงมันก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
แต่วันนี้ที่มันขึ้นมันจะขึ้นแบบกระจายกระจายถูกไหมฮะ
ค่ะ ทั้งเขียวทั้งกระดาน
ขึ้นแบบกระจายกระจายตัวไปในทำนองนี้นะครับ ก็ขึ้นทุกตัวแหละครับปตทก็ขึ้นเยอะถ้าส่วนใหญ่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหุ้นที่ทำ index กันทั้งหมดนะฮะแล้วหุ้นในตลาดส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นนะฮะ ก็ให้เรารู้แล้วกันว่ามันเป็นการ rebound นะฮะแล้วเราก็ต้องซื้อไปเพื่อจะขายเท่านั้นนะครับ ในบวกสามสิบห้าแล้วจะบวกสี่สิบพรุ่งนี้บวกอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ดูว่าวันไหนมาแพ้เราก็ขายนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าใครเก่งมากๆก็อาจจะดูแถวพันสี่ร้อยไม่รู้เท่าไหร่นะครับอันนี้เราไม่ได้ใช้ระบบนั้นอยู่นะฮะ
ค่ะ
คือหมดแรงก็ขายนะครับก็ขอเป็นว่าซื้อมาแล้วก็ซื้อมาเพื่อขายแล้วกันราคาเท่าไหร่แต่บางทีมันก็จะเร็วมากนะ นะครับอาจจะ
ค่ะ
rebound สามวันห้าวันเจ็ดวันอะไรก็ได้อาจจะ rebound ไปจนถึงวันที่ยี่สิบก็ได้นี้ไม่มีใครรู้นะครับแต่วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของการ rebound แล้วนะครับ ซึ่งเราแนะนำมาตอนกลางวันว่าใคร short มาก็ต้องปิดถ้าใคร long ไปก็ long เข้าไปเลย
ค่ะ
ถ้าใคร long เมื่อตอนกลางวันก็ประมาณเก้าศูนย์เก้าตอนนี้เก้าสองเจ็ดนะเร็วมากนะครับได้ยี่สิบจุดนะครับ
โอ้โห
รุนแรงมากนะครับการเล่นขาลงนะฮะ
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น ตีกลับมาอย่างแรงเลยนะคะ
ใช่ก็ การเล่น future เสียไปเฉยๆนะต้องดูว่าถ้า stop loss ต้อง stop loss ไปถ้ามันให้ซื้อก็ต้องซื้อเข้าไปสัญญาซื้อเกิดตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ
ค่ะ
ในแท่งเทียนแท่งที่สองของหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับคุณมีระบบก็จะรู้ว่าต้องรอตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ
ค่ะ
พูดถึงตอนนี้มันก็ลำบากแล้วนะ
ค่ะ มันมาแล้ว ไปแล้ว
มันก็จะไปต่อนะครับใครก็จะถามว่า long แถวนี้ได้ไหมก็ได้แต่พรุ่งนี้เช้าอาจจะย่อก่อนเลยทำนองนี้นะฮะ นะครับซึ่งมันก็คงเล่นสวนกับต่างประเทศก็คืนนี้ดาวโจนส์น่าจะลงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม ก็ทะลุมาเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้
ใช่
ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด จุด ทะลุมาสามสิบหกจุด
เราจะเห็นว่านะครับในถ้าเรามีความรู้มันช่วยเราได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
จากการที่ไม่ว่าจะคุยกับผมหรือคุยกับนักวิเคราะห์คนหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่ต้องขายแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
รอ rebound แล้วค่อยขายซึ่งก็เตือนมาสามวันละนะฮะ
ค่ะ
ก็ถูกต้องทั้งหมดนะครับ
แล้ววิธีการขายเราจะต้องรอ
อันนี้จะมีปัญหาเหมือนว่าเหมือนกับว่าเวลาเวลาที่มันจะขายมันต้องมีสัญญาณก่อนนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเร็วที่สุดเราก็ต้องดูสัญญาณเร็วที่สุดนะครับก็คือมันเริ่มไม่ขึ้นนะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะมันจะเร็วมากก็คือว่าถ้ามันช่วงบ่ายไหนมันเริ่มไหลลงเมื่อไหร่นะฮะ เราก็ต้องเริ่มทิ้งไปเลย นะครับ แต่ถ้าเราไปดูราคาไปตั้งขายไว้มันก็จะพอทิ้งเราออกจากตลาดไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆเข้ารอบใหม่นะฮะ นะครับมันขึ้นไปแล้วมันจะหมดแรงอ่ะผมอธิบายได้แบบนั้นนะครับ
อืม หมายความว่าเซตที่มีการ rebound รอบนี้ก็ยังถือว่าเป็นการ rebound ในรอบของขาลงอยู่นะฮะ
เป็น rebound ขาลงนะฮะ
กรอบลง
ถ้า pattern นี้ไม่ใช่ขาขึ้นนะครับ
รูปแบบนี้
อันนี้เราก็จะไม่รู้ว่า rebound ถึงไหนนะครับ
อืม
แต่เรารู้ว่า rebound ขึ้นมาแต่คนยังไม่ได้ขายหุ้นก็ขายไปนะฮะ แต่วันที่มันจะจะจบจริงๆอ่ะมันจะทำให้เราเหมือนกับว่ามันจะขึ้นต่อไปเลยนะ
อืม ค่ะ
เขาบอกได้แค่นั้นนะครับเพราะขาขึ้นจะเกิดขึ้นเมื่อเซ็ตขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แถวนี้อีกประมาณร้อยจุดนะครับ ต้องไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เลยแล้ววิ่งไปเลยนะห้ามเบรกนะ ถ้าเบรกก็จะเริ่มเป็นขาลงนะครับ
คือสามารถลงได้ทุกเมื่อสำหรับอาการที่ขึ้นมาแบบนี้
ถูกต้องฮะแต่เราไม่ต้องกลัวไงฮะเราก็ดูไปเพราะเราซื้อวันนี้ก็เราซื้อที่ต้นทางนะฮะสมมุติเราซื้อปตทมาแล้วก็ซื้อมาจากสามหนึ่งเจ็ดตัวนี้สามสองสี่ถูกไหมครับ สมมติมันขึ้นไปสามสามศูนย์ สามสี่ศูนย์นะฮะมันลงมาสามสามศูนย์เราก็ต้องขายถูกไหมครับ เราก็คิดว่าเออเรากำไรสิบสามบาทนะเราซื้อมาสามหนึ่งเจ็ด
อืม
นะครับก็ก็ใช้วิธีคิดแบบนี้อย่าไปเสียดายอย่าไปเลยเลยนะครับเพราะมันเป็นการสวิงที่แรงมากนะครับ
อืม ค่ะก็ดูจาก
อันนี้ก็มีคนก็อยากจะรู้ว่ามันควรจะขึ้นถึงไหนมันก็เป็นทฤษฎีราคาอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
พอทฤษฎีราคาแล้วมัน rebound ไม่ถึงหรือมัน rebound เกิดก็จะเกิดการเสียเสียดาย
อืม
rebound ไม่ถึงนะครับก็ไม่ได้ขายนะครับก็จะรอราคาอยู่นะฮะ ซึ่งซึ่งในขาขึ้นน่ะมันก็จะพอรอราคาได้แต่ในขาลงมันรอราคาไม่ได้นะฮะ เพราะเวลามันลงแล้วมันจะลงเร็วมากนะครับ
อืม ค่ะ นะ ก็ต้องรอเตรียมระบายของพอใจตรงจุดไหน
ใช่มันเร็วมากนะครับอย่างทีเฟกเร็วมากนะครับปุ๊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 บแบบ
ค่ะฟุบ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 เลยเนี่ยกระชากมาฟุบเลยนะฮะ
เยอะมากผลตอบแทนเยอะมากนะครับ นะครับ
อืม
แต่ใครไม่ได้ลองมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ short ข้างบนนะฮะแต่ตอน
ค่ะ
short ข้างบนมันก็จะยากอีกมันเหมือนกับว่าเอ้ย short จริงหรือเปล่า short จริงหรือเปล่าไง
ใช่
นะครับแต่สิ่งที่มันง่ายที่สุดก็คือการ short จากตอนที่หลุดเก้าแต่เก้าสิบห้าครั้งแรกนะเป็นได้เก้าสิบจุดนะง่ายสุดละ
อืม
แล้วต่อจากนี้ไปก็ให้ดูเหมือนกับลูกบอลที่มันเด้งขึ้นมานะฮะแต่มันก็จะเด้งช้าลงลงก็จะลงช้าลงจะไม่แรงแบบรอบแรกละแต่การเด้งก็จะเด้งอืดแบบรอบแรกกว่ารอบแรกนะครับ
อืม แต่การลงรอบนี้
มันก็จะเป็น pattern ขาลงนะครับ
แพทเทิร์นขาลงแล้ว
ทีนี้ถ้าไปพูดถึงว่าจะลงถึงไหนก็จะมีปัญหาอีกนะฮะเพราะบางทีพอมันหยุดเด้งแล้วมันก็จะทำเป็น
อ่าอ่าค่ะ
sideway นู่นนี่นั่นสรุปว่าถ้ามันจะเป็นขาขึ้นมันต้องวิ่งขึ้นไปพันหกเลย จากตรงนี้เลยโดยห้ามหยุดอ่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นนะฮะ
ใช่ถึงจะเป็นขาขึ้น
ขาขึ้นถ้าจะขึ้นต้องวิ่งไปเลย
วิ่งไปเลยแล้วผ่านไปเลยห้ามเลยห้ามหยุดเลย
ก็หมายความว่า
ถ้าพักปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็ต้องแท่งเขียวต่อแท่งเขียวต่อนะฮะก็ต้องเทรดวันหนึ่งเป็นแสนล้าน
ค่ะ
นะครับถึงจะขึ้นไปได้ก็ก็เอาเงินมาแจกเราก็เอานะฝรั่งจะเอาเข้ามาอีกก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ผมผมคิดว่าตอนนี้ยังขึ้นอยู่ในสัปดาห์นี้นะฮะ
อืม
แล้วก็เราตามดูกันไปแล้วกันนะครับแต่ผมต้องบอกนิดนึงว่าการขึ้นบัตร
ค่ะ
rebound แบบนี้ จะรอให้ผมมาบอกสัญญาณขายเนี่ยนะครับ คือมันก็ควรจะต้องลงมาแล้วอะนะฮะแล้วถ้าใครซื้อวันนี้ โอเคมันกำไรทุกคนแต่มันจะกำไรไม่เต็มที่หรอกนะครับ มันก็มีวิธีขายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแบ่งขายนึกออกไหมฮะคือซื้อวันนี้ให้เสร็จแล้วก็ไม่ซื้ออีกแล้วนะครับ แล้ววันต่อไปก็แบ่งขายนึกออกไหมครับพรุ่งนี้ขึ้นไปอีกวันนี้เมื่อกี้ได้ยินอะไรขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับคาราบาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เอาขายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ขึ้นอีกอะแบ่งขายไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับโดยที่จะไม่ซื้อคืนเลย
อืม
ครับใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะครับ
อืม รอบนี้น่าจะเป็นกลุ่มไหนที่ขึ้นนะฮะ
มันจะกระจายทั้งกระดานนะครับมันจะไม่มีของจริงสุดท้ายมันก็จะลงพร้อมกันหมดนะฮะ
กลุ่มแบงก์ กลุ่มน้ำมัน
ก็มาแบงก์สื่อสารแล้วก็น้ำมันขึ้นหมดอะตัวที่ลงก็จะขึ้นทุกตัวนะฮะ ตัวที่ลงน้อยก็ขึ้นน้อยตัวที่ลงมากก็จะขึ้นมานะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่สามารถระบุได้นะครับ
อืม
ว่าตัวไหนเพราะมันจะขึ้นทุกตัวนะฮะ หรือเราให้สังเกตก็ได้วันนี้ขึ้นเกือบทุกตัวใช่ไหมครับทั้งตลาดเขียวทั้งกระดานใช่ไหมครับเขียวยกแผงใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันที่สองผ่านไปพรุ่งนี้ก็ยังเขียวเกือบยกแผงอยู่ก็ยังเป็นการ rebound อยู่นะพอวันที่สามเริ่มเขียวครึ่งแผง
ถ้ากรณี
นึกออกไหมครับ เริ่มเขียวครึ่งแผง ในกลุ่มน้ำมันกลุ่มแบงก์มีบางตัวเริ่มเหลืองเริ่มเริ่มแดงอย่างเงี้ยก็คือการ rebound ใกล้จบโอเคไหมครับดูได้หลายแบบนะฮะ พอเราถือว่าการ rebound ก็จบได้ดีกว่าไม่ได้ก็ขายปึ้งหมดเลยแล้วจบไปเลยทุกตัวแล้วมันจะขึ้นต่อไปก็ช่างมันเราไม่สนใจ นะครับ
อืมอ่ะได้กลยุทธ์
ก็เราบอกวิธีไปแล้วว่าต้องทำยังไงเมื่อวานเราก็บอกวิธีจะต้องทำอะไรกับมันใช่ไหมครับ
ถ้างั้นพรุ่ง พรุ่งนี้ตกได้ไหมฮะ
ช่วงนี้เป็นไงนะครับ
พรุ่งนี้จะตกได้หรือเปล่าคะ
พรุ่งนี้ไม่มีครับ pattern แบบนี้เป็น pattern ขึ้นต่อให้ดาวโจนส์ลงก็จะขึ้นนะฮะ
อ่ะ
ผมแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยก็คือมีทิศทางที่ถูกต้องนะครับ
อืม
คือคุณต้องไม่กลัวคุณต้องทำตามระบบระบบบอกว่าให้ลองนะครับแล้วตอนนี้ผมยังไม่เห็นสัญญาณนะครับแล้วผมก็บอกแล้วว่ามันจะสวนกับต่างประเทศมันก็สวนจริงๆถูกไหมครับ
อืม
มันไม่ได้ขึ้นตามดาวโจนส์นะครับ เพราะดาวโจนส์ตอนนี้ future ลบอยู่ร้อยจุดนะครับ มันไม่กลัวนะฮะ มันจะสวนพรุ่งคืนนี้ดาวโจนส์ลบพรุ่งนี้มันก็จะขึ้นนะครับพรุ่งนี้มันอาจจะย่อเช้าแล้วก็วิ่งขึ้นต่ออยู่ดีเพราะมันเป็นสัญญาณ
ค่ะ
rebound
ทีนี้
rebound มันไม่ rebound วันเดียวนะครับ
อ๋อไม่ rebound วันเดียวนะฮะ
rebound ก็มีอย่างน้อยสามวันห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่นะครับ
ค่ะอ่ะ
ปกติก็ ถ้าแรงมากๆก็สามวันแหละ
ค่ะ
ถ้าถ้าขึ้นแล้วก็ต่อไปไม่แรงก็อาจจะขึ้นขึ้นไปแรงๆสามวันแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแล้วก็ค่อยๆวกลงนะฮะเพราะมันเป็นมันเป็นสภาพที่
ค่ะ
สภาพของการลงที่ตลาดยังมีเงินอยู่นะครับคือตลาดไม่ได้ไม่ได้ขาดแคลนเงินนะดอกเบี้ยก็อยู่ในในที่ต่ำนะฮะ สองคนก็ เป็นการเล่นของกลุ่มสถาบันนะฮะฝรั่ง prop trade นะครับก็เล่นแบบสไตล์นี้อยู่แล้วและในตลาดที่มี future นะครับเอากันตายไปข้างนะครับ ใครพูดมาต้อง stop loss หมดนะครับใครพูดอะไรมาต้อง stop loss ก่อนนะครับ อย่าไปถือไว้นะครับ
ค่ะ
put โดนหนักนะครับบอกก่อนนะฮะ กินเร็วมากนะครับ put เวลากำไรก็กำไรเยอะเวลาขาดทุนก็ขาดทุนเยอะนะครับ
อืม
ใครเล่น put เนี่ยต้องเฝ้าเลยนะครับก็เหมือนกับเล่น TFEX อะพอๆกันนะ
ค่ะอ่ะลองดู
ครับ
อ่ะ
ก็ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมัน
ก็
rebound อยู่นะฮะการเล่นตราสารประเภท อ่าประเภท future จะได้กำไรมากกว่าเล่นหุ้นนะฮะพอหุ้นอาจจะแทงแล้วผิดตัวแล้วตัวขึ้นอย่างมากก็ ไม่ขึ้นไม่ได้เยอะนะครับขึ้นตัวเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ใคร long future มาเช้าเก้าสิบเก้าเนี่ยมันกำไรแบบ นะยี่สิบจุดมันก็ถือว่ากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะมันเยอะนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตลาดแบบนี้คนเล่น future เป็นจะได้เปรียบมากกว่า พอหุ้นอาจจะซื้อบ้านปูไปกำไร สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสี่จุดหก ก็เป็นราคาปิดก็ไม่รู้ราคาขายได้หรือเปล่านะครับพรุ่งนี้ขึ้นไปสิบห้าขายไม่ทันพออีกวันหนึ่งลงสมมุตินะครับเอา สิบสี่จุดสี่ เท่าทุนละ มันก็จะมีปัญหาแต่ถ้า future ชัวร์เลยนะครับขึ้นไปปึ้งมีสัญญาณปั๊บตามระบบบอกให้ short short ปุ๊บอย่างน้อยก็ยังได้ gap ทั้ง ยี่สิบจุดสามสิบ จุดอยู่นะครับผมคิดว่าตอนนี้ rebound ก็ประมาณ ห้าหกสิบ จุดจากข้างล่างนะครับ
อืม ห้าหกสิบจุด
เก้าสี่ศูนย์นั้นมีโอกาสสูง
อืมค่ะอ่ะ
ตัวเลขที่ผมพูดไปผมไม่ได้ค้ำประกันนะฮะผมใช้ระบบดูนะฮะ
ได้ ค่ะ
ผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องไปที่เก้าสี่ศูนย์นะครับ
อืม
ระบบมันจะบอกเราเองว่า short ตรงไหนนะ
ค่ะ อ่ะทองคำล่ะคะ
ครับ ทองคำนะครับก็ยังไม่มีอะไรนะครับยังอยู่ที่หนึ่งสามสองแปดนะครับ ก็ยังเป็น sideway รอเราวันที่ยี่สิบนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงแต่เทคนิคคือจะเป็นแบบนี้ลงมาลองขึ้นไปก็ปิดก็ได้มันเป็น sideway หรือจะออกมาก่อนก็ได้แล้วก็ใกล้ๆวันที่ยี่สิบเราค่อยเข้าไปก็ได้นะหรือไปเล่นวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเลยก็ได้นะครับ
อืม
ตอนนั้นค่อยไปดูว่าจะเล่นขึ้นหรือเล่นลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ได้ค่ะพี่นิพนธ์อ่ะวันนี้ก็ตาม
ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณนิ